I just need your love, 너가 필요해. I just need your love, 너가 필요해. I just need your love, 너 하나면 돼. I just need your love.
ตลาดสะพานยกปูชัก นอกจากจะมีปูม้าเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่แล้ว ยังเป็นแหล่งศูนย์รวมของอาหารทะเลอีกนานาชนิดที่ทั้งมีคุณภาพ ใหม่สด สะอาด รอให้ทุกคนมาเลือกซื้อกันได้ทุกวัน วิถีชีวิตของชาวประมงที่ตลาดสะพานยกปูชัก ถือเป็นความ unseen ที่เดียวของประเทศไทย โดยเมื่อเรือประมงเทียบท่า ผู้ชายจะนำปูมาให้แม่บ้านมัดขา และนำมาแขวนแช่น้ำที่สะพาน เพื่อรักษาความสดของปูไว้ จนเป็นที่มาของความ unseen หนึ่งเดียวของประเทศไทยนี่เองครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่พวง กูรูที่จะมาสอนมัดปู ให้กับพิธีกรและแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ
ค่ะนี่นะคะนี่คือการวิธีการมัดปูนะคะ
ครับ
จะเอามือสองมือของเรานะคะ จับข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ครับ
ตรงกล้ามนะคะ แล้วก็เอาที่ว่าเราถนัดนะคะเนี่ยจะจับกล้ามนะคะไม่ให้มันบีบเราอะค่ะ แล้วก็เอายางใส่ไปตรงกล้าม
ครับ
ข้างหน้าเนี่ยค่ะ
อันนี้คือ
ทีหนึ่ง
บิดทีหนึ่ง
ค่ะ แล้วก็
หมุน
หมุนไปข้างล่าง
ครับ
แล้วก็เนี่ยค่ะ ระวังนะคะช่วงตรงเนี้ยเราจะต้องปล่อย
ครับ
เนี่ยแล้วก็หมุนหมุนหมุนได้เมื่อกี้นี้นะคะแล้วก็
ครับ โอ้ โหสุดยอดครับพี่พวง
แล้วพี่ครับรู้สึกว่าภารกิจจะเข้าปราบพยศ
ผมว่านะครับทีมงานน่าจะให้พวกเราเนี่ยปราบพยศสี่สาวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ใช่แล้วพี่โต
ภารกิจ ปราบพยศ กติกา ผู้แข่งขันทั้ง 4 คู่จะต้องแข่งขันกันมัดปูม้าในเวลา 1 นาที คู่ไหนมัดปูม้าได้มาก และเรียบร้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะในภารกิจนี้ทันที
หลังจากที่ได้เรียนการมัดปูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่แขกรับเชิญและพิธีกร จะต้องเริ่มทำภารกิจกันแล้วล่ะครับ
I see you looking at me, looking at my sexy body. But I met guys like you before who always think they got it.
แบงค์ทำอะไรอ่ะ
ไหนขอยางหน่อย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ช่วยไปด้วย
ไปต่ออ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จกันนี่อ่ะ
เอาละครับ เวลาใกล้จะหมดแล้ว จะมีคู่ไหนมัดปูกันได้สำเร็จหรือเปล่านะ
เลย
อู้ตัวนี้
อะไรทำไมขามันอยู่ตรงนี้
สุดแล้วเราทำตัวเดียว
โอ้ แต่ละอัน
เวลาหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของแต่ละคู่กันดีกว่า
You made my satisfaction. I'm the hottest girl.
เอาละครับ ตอนนี้มาเช็คผลงานกันก่อนดีกว่านะครับ คู่ของผมเนี่ยมัดเสร็จทั้ง 4 ตัวเลยครับอุ๊ยสวยมากเลยนะพี่น้องโอ้โหดูดินี่กับมืออาชีพเนี่ยตัวที่หนึ่งถูกต้องครับ ตัวที่สอง ตัวที่สาม แล้วก็ตัวที่สี่ครับ มัดได้สวยงามจริงๆครับ
คู่ของโตนแต่และแปม มัดปูได้ 4 ตัวเลยครับ
ส่วนของผมมัดได้แค่3ตัวนะครับ ก็จะมี นี่ครับตัวแรกเป็นนี้
ใหญ่กว่าค่ะ
ตัวใหญ่ก็ยิ่งมัดง่ายเนาะ
มันง่ายเลยแหละ
ก็มันมัดง่ายไง
ตัวนี้ทำไมวางงี้เนี่ย ตัวที่สาม
คู่ของอารันและจอย มัดปูได้ทั้งหมด 3 ตัวครับ
ของเรานะครับ นี่ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองนะครับ อันนี้ความสามารถพิเศษนะครับ
ของแบงค์
ตัวที่สามนะครับ
มัดอะไรเนี่ย
อันนี้ไม่นะ
คู่ของแบงค์และนุ่น มัดปูได้ 2 ตัว เนื่องจากตัวที่ 3 มัดไม่เรียบร้อยนะครับ
ส่วนของพายกับเพลงนะครับ มีตัวที่หนึ่งครับ
สวยงามถูกต้อง
สวยมากนะจริง
มัดปูก็สวยคนมัดก็สวยด้วย
โอ้โห ตัวที่สองครับ
แล้วเราคงสวยมากอะ
ได้แต่ตัวเล็กๆกัน
ตัวที่สามครับ
คู่ของพาร์ทกับเพลง มัดปูได้ 3 ตัวครับ และคู่ที่ชนะในภารกิจแรกในวันนี้ก็คือ คู่ของตวนแต่กับน้องแปม เพราะเป็นคู่ที่มัดได้เยอะที่สุดถึง 4 ตัวครับ ช่วงหน้าเรามาดูกันว่า เมื่อพิธีกรและแขกรับเชิญของเรา จะต้องสวมบทเป็นพ่อค้าแม่ค้า จะสนุกและสุดอลหม่านขนาดไหน ติดตามชมช่วงหน้าครับ
Cause I can't let my surprise.